Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. เชิญเถิดเราทั้งหลายจงกล่าวคาถาตั้งใจอุทิศส่วนบุญเถิด Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้ Upajjhāyā guṇuttarā อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ Ācariyūpakārā ca และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน Mātā pitā ca ñātakā ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ Suriyo candimā rājā สุริยะจันทมาและราชา Guṇavantā narāpi ca ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระนเรนทรมมาราชา Indā ca brahmamārā และอินทรา Lokapālā ca devatā ทั้งทวยเทพและโลกบาล Yamo mittā manussā ca ยโมราชมนุษย์มิตร Majjhattā verikāpi ca ผู้เป็นกลางหรือเป็นเวรต่อกัน Sabbe sattā sukhī hontu ขอให้สัพเพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด Puññāni pakatāni me บุญผองที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้ว Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu ขอให้บุญนั้นจงให้สุขขึ้นสามประการ Khippaṃ pāpetha vo mataṃ ขอให้รู้ถึงนิพพานโดยเร็วพลัน